อันนี้ผมถามแทนใจทุกคนนะ อันนี้ถามมุมมองนะนะคนเนี่ยมุ่งเป้าไปที่พีรดนย์
ครับ
ฉ่ำรัศมี
พี่รนผม
สองเกมเต็มๆ
ครับ
แล้วก็เกมนี้ก็อยู่ เก้าสิบ นาทีอ่ะสำหรับนะ
อ่า
พีรดนย์วันนี้เหมาะสมกับการเล่น เก้าสิบ นาทีไหมคะแนนเต็มสิบเนี่ยในมุมนะ
ผมว่าก็เจ็ดอะลองก็มาสองเกมแล้วเนี่ยกลางเนี่ยเรามีตัวเลือกเยอะ
อืม
ทำไมไม่
ไม่ใช้
เออ ถ้าสมมติสักครึ่งแรกหรือสัก
อืม
ห้าสิบหกสิบนาที
อืม
พอเลย
อืม
ลองเปลี่ยนลงไปออกไปไหมอย่างเงี้ยรู้ว่าเออมันมันจุดที่มันอยู่มันได้แค่นี้จริงๆแล้ว
อืม อืม
เอาตัวออกมาแล้วก็กลางเรามีมันเต็มไปหมดที่นั่งอยู่ข้างสนามอะ
อืม
ลองเอาไปแทนมันจะเกิดความแตกต่างไหมคือถ้าไม่แตกต่างคุณก็รู้อยู่แล้วว่าวันหน้าคุณก็ใช้พีรดนย์ได้แต่ถ้าเกิดความแตกต่างมันก็จะมีตัวนี้เข้าไปช่วยอีกตัวนึงไง
อ่ะ คือด้วยความที่ฟอร์มของพีรดนย์สำหรับผมคือมันไม่ใช่ว่าขาดไม่ได้อะ
คือมันเขาไม่อยู่ อ่าอ่าใช่ใช่
นึกออกปะ คือถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบโอ้โหเอาออกไปเถอะแต่ถามว่ามันดีถึงขนาดต้องเล่น
แม่หนักหรอกเออเล่นไม่ได้เลยเออ
เก้าสิบ นาทีไหมอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะ
ใช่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 ว่ามันก็มันก็ไม่ใช่
ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบโอ้โหจะขาดพีรดนย์ไปเกมมันจะเป๋
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น ถูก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 
มันก็ไม่ใช่แล้วถามว่าอย่างอย่างว่าแหละผมว่ามันด้วย
ใช่
mindset ของการที่เขาไม่ได้มองเรื่องของการชนะขาด
อ่าอ่าก็จะเป็นไปได้
มันเลยทำให้เขาไม่กล้าเสี่ยงตัวรุกลงมาแทนตำแหน่งตรงนี้ดิ
ทุกมันมันก็เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าเออเพราะไม่มีตัวตัดเกมไม่มีตัวเล่นหนัก
พอบทสัมภาษณ์ของอิชิอิก่อนเกมอ่ะเขาก็ดันเป็นแบบนั้นเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้มองเรื่องยิงเยอะประตูได้เสียอะไรหรอกเขามองถึงแค่การไม่เสียประตูแค่นั้น
มาโดนโซได้ อืม ใช่ใช่ อ่า อ่าถ้าไม่เสียประตูอ่ะตรงนี้ได้
อ่ะ
อ่าเพราะว่ามันจะมีตัวตัดให้เขาอยู่แล้วตัวหนึ่ง
นั่นแปลว่า mindset ของอิชิอิไม่ได้มองเรื่องของการยิงเพื่อขาดอย่างเงี้ย
ถูกคือคือเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกเพียงแต่ว่าวันนี้ในเมื่อคุณมีกองกลางเนี่ยมันเต็มไปหมดอย่างอย่างเจ้าธนวัฒน์เนี่ยมันต้องลงได้แล้ว แต่มันเขาไม่ได้ไม่เลือกใช้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้วไง
หรือเขามองว่าตัวผู้เล่นที่ทดแทนเรื่องของการเป็นตัวแบบ ตัวตัดอะ
ตัดเกมตัวตัดใช่ไหม
ตัวตัดเกมอะเพราะมองเข้ามาเนี่ยอย่างเกมแรกคือเขาใช้คู่กันนะนะ
มันก็ อ่าใช่
เขาไม่ได้ใช้แทนกัน
อ่ารู้
แล้วพอไปที่คนอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแบบสารัต
อืม
พิธีวัฒน์
อืม
ทิติพันธ์
อืม
ไม่มีแบบนี้ติดมาไง
อ่าอ่า
ใช่ไหม
จ้ะ แต่มันถ้าสมมติมองอีกทีก็จันเตอร์ก็เล่นได้ ตัดเกมจันเตอร์ก็ตัดได้
อ่า
ถ้าสมมติไม่คิดมากนะ
อ่า
อ่าถ้าสมมติไม่คิดว่าแบบเขานะไม่คิดมากว่าเอ้ยเดี๋ยวเอารักษาผลสกอร์พอแล้วให้พีรดนย์เป็นตัวตัดตัวอะไรเนี่ยนะ มันก็มีจันเตอร์ตัดอยู่แล้วนี่
อืม
กลางตัวใหม่ก็ออกไปได้นี่ใช่ไหมล่ะมันผมว่ามัน ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดยังไงแต่ว่าผมยังยังติงเขาอยู่นิดนึงว่าสองเกมเก้าสิบนาทีสองนัดเนี่ยแล้วก็ผลที่ออกมาแฟนๆก็มองว่าเฮ้ย
อืม
มันมันไม่ใช่แหละควรจะเปลี่ยนบ้างอะไรเนี่ยแต่ไม่ยอมเปลี่ยนมันก็เลยต้องกลายเป็นคำถามว่าแล้วกลางที่คุณจะควรจะใช้ทำไมคุณไม่ใช้